ต้องกราบขอประทานอภัย นะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ การดูแลต้อนรับไม่ทั่วถึงนะครับทางเจ้าภาพเขากราบ ประทานอภัยนะครับไว้ในโอกาสนี้ เพราะเป็นการอภัยนั้นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลให้กับ หนุนนำหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่แก้ว พลีดีนั้นไปสู่สุคติในสัมปรายภพนะครับ ท่านผู้เกียรติที่ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านมีความปฏิคม ได้ มีอาหารต้อนรับอยู่ที่โรงครัววัดสำโรงนะครับ
เดี๋ยวแม่ท้องให้ ให้คนแบกหมอถาดออกก่อน
ขึ้นวันมันดับลงลับโลก ทั้งทั้งปวงต้องอุตส่าห์สร้างกุศล แก่ลงแล้ว รางวัลของตัวเอง
แต่ทาไว้จักหน่อยแต่ทาไว้จักหน่อยก่อนแต่ทาไว้จักหน่อยก่อน
อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิด ดับสลับอยู่อยู่เสมอ เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย ล้วนลงเอย คืนกลับละชีวี เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สิ่งสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่า แล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา มีเงินทองกองล้น ถึงภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตาย มีอยู่ทั่วทุกตัวตน ตัดสินบนเท่าไรสิ้นทุกที จะมีอื่นอยู่ไฉน จำเป็นต้อง ก็ย้ายโลกมาพ้นหนีพ้นค่า เกิดเท่าไร ตายเท่านั้นแหละท่านว่า เร็วหรือช้า ชีวาวาย ตายเป็นผี หนุ่มก็ตาย แก่ก็ตาย วายชีวี ไพร่เศรษฐี ต่างก็ม้วน ลงด้วยกัน ก่อนตักใส หากชีวิต ปิดลง ลงวันใด เขาจะได้ช่วยจัดการ งานพิธี
รอแลรอแลมา
เออยังมีอยู่ด้วย
อืม
ก่อนกิน ฉันนอนอยู่บ้าน แต่มัน ไม่ตะกอนตะกอนไงตะกอน เราเล่น รายการนั่ง
เปล่าเลยจะเล่นน้ำตัด ว่าทัน
<laughs>
หาผ่านไปเลย มันหลังกล่อง ไปจะหมดเลย
โอ้ทำไมมันค้างล่ะ
ฮะ
ทำไมมันค้าง
ไหนข้างไง
ไอ้กดไว้มันค้างแค่สองทีมันก็หยุดเลย
เขาบอกถ่ายทีละภาพไปถ่ายเอ้ย
อยู่คุณ